อีกหลายจังหวัดก็ยังต้องเร่งตรวจเชิงรุกในกลุ่มคลัสเตอร์ใหม่ๆนะคะขณะที่จังหวัดนราธิวาสทางเรือนจำก็ยืนยันว่าสถานการณ์ผู้ติดเชื้อตอนนี้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ นายพัชพงษ์ใจคล่องแคล่วผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนราธิวาสชี้แจงการแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า ภายในเรือนจำนราธิวาสที่มีเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขังติดเชื้อกว่า สามร้อย คนขณะนี้สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติผู้ติดเชื้อรักษาหายแล้วทั้งหมดและไม่พบผู้ป่วยเพิ่มรายใหม่ ขณะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลาประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่ไปเล่นการพนันในซอยจงรักย่านตลาดเมืองใหม่ยะลาเขตเทศบาลนครยะลารีบเข้ารับการตรวจหาเชื้อหลังจากการตรวจกลุ่มเสี่ยงนักพนันพบผู้ติดเชื้อแล้วสี่คน ขณะที่พลตำรวจตรีธินกรรังมาศผู้บังคับการตำรวจภูธรยะลาออกมาขอโทษต่อชาวยะลาหลังถูกวิจารณ์ที่ปล่อยให้มีบ่อนการพนันในพื้นที่ ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชบุคลากรทางการแพทย์จากหลายโรงพยาบาลเร่งตรวจคัดกรองเชิงรุกประชาชนที่อยู่ในชุมชนตลาดหัวอิฐและพื้นที่ใกล้เคียงตลาดหัวอิฐตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเร่งหาผู้ติดเชื้อให้ได้มากที่สุดหลังจากกลุ่มแม่ค้าในตลาดแห่งนี้สองคลัสเตอร์พบผู้ติดเชื้อแล้วกว่าห้าสิบคน